ปั่นนาครับพี่น้อง ปั่นนาปังครับเตรียมเฮ็ดนาปังครับ อันนี้เฮ็ดลาหมูเนี่ยครับนี่ คูโบต้าครับ เอ็ม หกศูนย์ ปั่นนาแบบแห้งๆครับ รถรุ่นใหญ่ครับ กำลังแห้งๆเลยครับ หมุนไปวนไป ปิ้งนากันน้อยๆนึงครับ ทางแถวอีสาน ทางพุ่นก็ เป็นภูเขาประเทศลาวครับ เขาฮ้องว่าภูเขาควายครับทางพุ่น ฟากทางพุ่นก็ว่านเขาแล้วครับฟากทางพุ่น เขียวแล้วครับทางพุ่น เขาหน้าปังครับ อ่า เอาไว้รับชมคลิปหน้านะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อสาครับผมสวัสดีครับ